เก้าเก้าครับผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
สั่งได้เลย
โอ้
พอดีขนาดนี้
ได้เลยนะคะ
สอง XL พอดีเลย
ย่าชี้ย่าชี้ลองเบอร์อะไร
ไม่มีเห็นไหม
เออ
ใส่แล้วไม่
โอ้ยสีน้ำเงินสวยมาก
เออเพราะว่า
สีน้ำเงินมัน
ใส่เสื้อแล้วได้อะไร
ดูสว่างนะ มันไม่ใช่น้ำเงินเข้มเกินไป
เออ มันมันเหมือนสีฟ้า มันเหมือนสีฟ้า
ป้าให้นะอันนี้
เย้
ไม่เกี่ยวกับ FC ให้ อันนั้นต่างหากเดี๋ยวเขาจะมาให้ต่างหาก
โอ้
ตัวแรกตัวแรกตอนแรกคิดว่าจะซื้อนะตอนนี้เขาให้แล้ว
ไม่อันนี้คือ
โอเคให้ไม่ได้ซื้อนะครับ
ครับ เป็นรางวัลสมน้ำหน้าทุกคน
โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณ
ให้แล้วเอาไปเอาไปขายต่อด้วยนะ
ช่วยกันขายด้วย
ไป โปรโมทด้วย
ให้หนึ่งตัว
อ่า
ต่อยอดให้ได้คนละห้าตัวนะ
โอ้โหแอนได้เกินแล้ว
สามสิบกว่าตัวแล้วเรา
FC จ๋านะคะ
ให้เป็นหนึ่งให้คืนมาร้อย
โอ้ให้เป็นหนึ่งให้ไม่ให้ขายได้เป็นร้อยนะ FC
มันยังมีหลายสีนะยังไม่เสร็จเลย
คนละเล็กคนละร้อย
เออ
ขนาดผัวยังมีคนเดียวเลยคนมักน้อย
โอ้
ช่วยกัน
ธรรมดาผัวก็ต้องมีคนเดียวแหละพี่รักคนเดียวเมียมีคนเดียวเลย
หัวจะแย่อยู่แล้ว
เอา
โอ้ยไม่ต้องคุยเรื่องผัวเรื่องเมียหรอก
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่อยู่ก็
เดี๋ยวเสื้อเสื้อเสื้อ
ไม่ต้องไปพัวพันด้วย
เดี๋ยวเถอะ
ใครได้ไปแล้วใส่ด้วยนะมันธรรมดาถ้าพูดแบบตัวเดียวน้อยน้อยจะพูดถึงปั๊บเลยนะว่าแบบ
อุ้ยเรายังไม่ได้ไปเลือกเลย เราจะเลือกสีอะไรเลือกไปถู
เลือกสีอะไรเลือกสีอะไรสวยทุกสีเลยนะคะ
ใส่ใส่
มีสีขาวสีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ
พรุ่งนี้เราจะใส่เป็นทีมไลฟ์สดกันนะพรุ่งนี้ใช่ไหม
ออกสื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มินก็มาให้เอ่อคนที่เอ่อ FC สั่งให้อ่ะมันมีหลายตัวไม่ต้องไม่ต้องยากเลย
ของเรา XL ไหมของเรา XL ไหม
ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากได้
ของปุ๊บ
ถ้าเกิดอยากได้ทุกสีสีประจำวันได้ทุกสีอ่ะ ตอนนี้มีสามสีก็ได้สามวันไปก่อนให้ FC ช่วยซื้อ
อ๋อ
ให้พวกเราได้มีใส่ทุกตัว
อุ้ยอยากได้ทุก
ใส่อะไรใส่อะไร
อยากได้สีประจำวันทุกวัน
XL
XL XL
เดี๋ยวต้องบอกด้วยนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ FC เขาจะได้กะถูก
อุ้ยได้อยู่
บ้านบ้านในบ้าน
ไม่เกี่ยวกับเสื้อนะหนักห้าสิบ
บ้านในบ้านเบอร์อะไร
ไม่บางที FC เขาอยากจะรู้ไง
หนักห้าสิบนี่ขาเดียวหรือเปล่า
บ้านในบ้านใส่ L นะคะ
โอ้พี่เอ็นข้าแมวแล้ว โอ้โห
พี่แอนเบอร์อะไร
แอนหนักเท่าไหร่แอนหนักเท่าไหร่
คะ
แอนแอนเก็บพุงแอนเก็บพุงเก็บพุงเก็บพุง
พี่แอนเบอร์อะไรคะ
XL ค่ะ
XL
XL
อ๋อตรงข้าม
เอาลงลงให้ไม่ได้ออกก็หน่อยโอ้โหดีเหลือเกิน
ของปุ๊บมันเหนียว XL ป้าดาเบอร์อะไรคะ
ตรงตรงข้างเนี่ย
M เนี่ยรุ่นป้าดาเป็น M นะคะ
องค์ปู่หันหน้าเข้าหากัน ตรงนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหากันเลย
อ๋อหน้ากับหลัง
ใส่มันจะเห็นเลย
เห็นเลย
พี่แอนใส่มันจะเห็นรูปองค์ปู่แต่คนอื่นใส่มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เอ๊ะมันมันความว่ายังไงเนี่ย
พี่แอนอ้วนใช่ไหม
รู้
ไม่ทุกคนมาเรียงแล้วมันจะได้เห็นภาพมันจะได้
เกิดการบูลลี่กันแล้ว
มามามา
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นวะเราไม่เห็นเลยวะเนี่ย
ขาดแล้วอ่ะ
อันนี้ L
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
องค์ปู่องค์ใหญ่
สีไหนที่หนึ่งเนี่ย
ปุ๊มามาตุ๊กกี้มาตุ๊กกี้สีขาวมา
สีสีเหลืองนำแล้ว
อันนี้สีขาว L
เหลือสีอะไร
ของเสือไม่ต้องถาม
หันหน้า FC หันหน้า FC
สีเหลืองนะ
อันนี้ก็เห็นองค์ปู่ชัดเหมือนกันนะนี่
สีเหลืองนำแล้ว
อันนี้สวยมากเลย
อันนี้ L เสมอกันอยู่
ของเสือสีเหลืองอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ทำไมเขาเก็บพุงได้ล่ะ
ใช่ใช่
ทำไมคนอื่นเก็บพุงไม่ได้
โอ้นั่นครับของ
อันนี้ L สวยนะ
เครื่องไหนเอา
ปกติอันนี้เขาไม่ได้ใส่นะ
มันส่งมาแล้ว
พอดีเลย
สวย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 
ไม่ได้พูดหยาบนะบอกแล้วพูด
โอ้
ให้นมนำพุงใหญ่พุงนำนมนะ
พอดีเลย
พี่เสือใส่อะไรคะ
แล้วพี่ขมว
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเขมวอยู่
ไม่มีทั้งนมไม่มีทั้งพุงจะทำยังไง
โอ้กลุ้มใจเว้ยอย่างนั้น
เอาทุกคนมายืนแล้วทุกคนมายืนปุ๊บมา
เดี๋ยวยืนหันหลัง
นี่ยืนอย่างนี้ยืน
ไม่จะหันหลังให้พญานาคต่อกัน
นี่เหรอ
โอ้โอ้โห
โอ้
คนมันต้องสลับกันสิ
สีเหลืองสีเหลืองกินไปแล้ว
คนหนึ่งหันหน้าคนหนึ่งหันหลังเข้าใจยัง
เออคอยหันหน้า
คุณดูเป็นนี่นะพญานาคต่อกันแบบนี้
ขาว
ว่าแล้วเราก็กินส้มด้วยนะฮะ
สวยขึ้นมาก
สีขาวสวยนะ
ลายลายเนี่ยลายลายลายเงา
ขอบคุณลุงกับป้ามากเลยนะคะ
สีขาวลายมันจะเขาป้าใส่สีขาว
ฝาก FC ทุกท่านนะคะ สีเหลืองสีขาวสีน้ำเงิน 199 บาทค่ะ
เอาไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราเราซื้อทุกสี
แต่ถ้ามีหน้าอกกับมีเหมือนเหมือนตุ๊กกี้นะ
มันดูดีนะเห็นไหม
ป้าหนาไหม
แล้วเป็นไง
ถือให้ป้าหน่อย
ไม่มันแบ่ง
พอดีเนี่ยอันนี้ซักชั่วโมงหนึ่งก็แห้งแล้วเนี่ย
ไม่เคยเจอใครแบนขนาดนี้
อันนี้
ผมสั่งสีขาวกับพี่ไปเนาะ
อันนี้ก็เรียกว่า
ว่า FC วันนั้นไม่ผมจะไม่เอาสีอื่นไง
เออเอาสีอื่นเลยเจ้าน่ะ
เพราะว่าสีขาววันนั้นสั่งกับพี่ไปแล้วพี่พี่จดชื่อผมไป
ได้พี่แสงจันทร์พี่แสงจันทร์
อยู่ท้ายอยู่ค่ะ
ไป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 
ผ้าไมโครบีครับ
ไปโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ทางเสือไม่ได้
น่าจะ
เพราะว่า
อันนี้น่าจะใส่ไม่ร้อนนะคะ
สลับกันสลับกันสลับกัน
ตุ๊กกี้หันกล้องให้นิดนึงค่ะ ขาวเหลืองน้ำเงินเหลือง
มาขาวมา
สีไหนสวย
ได้เห็นทุกคน
ทีมไหนทีมไหน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะนี่
เอามาค่ะมาสั่นมา
เอาเฮ้ยทีมเฮาได้สักตัวของป้าก็ยืดได้ เอาแล้วกินได้กี่ตัวสิสต็อปไว้สามตัว
เท่าไหร่แล้ว
เอามาตุ๊กกี้มา
เดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะคะเดี๋ยว
แมวพุงแมวพุงหน่อยแมวพุงหน่อย
เดี๋ยวขอขมแมวก่อน
เก็บพุงเก็บพุงเออเนี่ย
ใหญ่กว่านี้
ด้วย
ก็ต้องใส่ลงมาสอง XL
เออเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสามเลยแล้วกัน
สอง XL แล้วไม่ไหวแล้ว XL
จากคนที่ซ้ายอะไรอ่ะ
XL
ไม่ไหวหรอกต้องสอง XL
สามเลย
สามเลยเหรอ
ไม่เป็นไรสองเสื้อสองตัวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หรอกดูแล้ว
อย่าดีตัวเองพุงไม่ออกอ่ะ
อย่างน้อยก็ปิดบ้างนะ
โอ้โห นี่อุตส่าห์เขมวจนนั้นเนี่ย
แย่แล้วดูแลแอนด้วยจะเป็นลมแล้วขมแมวพุง
โอ้โห
มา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 แค่ตรงขาวขาวขาว
เอาหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
ไหนท่าไหนเลยท่าไหนเลย
หนึ่งสองสาม
mini heart mini heart
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
mini heart เหรอย่าเห็นไหมนี่โอ้นี่บอก
ป้าถ่ายไว้หรือเปล่าเนี่ย
อยากได้ไซส์ไหนสีไหน
อาหารมาทางนี้หน่อยหันมากอกป้าด้วย
อ่ะคุณป้าอยู่นี่คุณป้าอยู่นี่
ท่านไหนสั่งมาได้นะคะ สั่งมาได้นะคะ
สั่งทางไหนแล้ว
เอาไม่เห็นใครเลยอ่ะ
เอามาเลย
ฮะสั่งมาได้แต่สั่งทางไหนย่าชิ
แอดมินค่ะ
เบอร์อะไรครับเบอร์โทรศัพท์
แอดทีพีสกิน Official นะคะ โทรได้ที่
ไลน์ add TP Skin ได้เลยค่ะ
0 9 2 7 9 4 7 5 2 6
เย้
ศูนย์
0 9 8 5 6 5 5 2 6 6
ศูนย์หกสามศูนย์หกสามศูนย์หกสาม
หกสามเหรอ
ศูนย์หกสาม
0 9 3 2 4
ศูนย์หกสาม
สองสี่สอง
2 4 2
ห้าหกสี่
5 6 4 4
เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่คล่องอยู่เริ่มเบอร์ที่สามแล้ว
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ไม่
เบอร์เบอร์ที่สามฟัง
อ่ะฟังเบอร์ที่สามฟังเบอร์ที่สาม
ฟังเบอร์ที่สาม
จำไม่ได้ค่ะ
ศูนย์หกสาม
ฟังเบอร์ที่สามฟัง
ศูนย์หกสาม
หกสาม
สองสี่สอง
สองสี่สอง
ห้าหกสี่สี่
ห้าหกสี่สี่
อ่าเบอร์ที่สี่
เอาแค่นี้
ศูนย์เก้าสอง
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 สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
สี่สี่ห้าแปด
สี่สี่ห้าแปด
ไปจำเอาทีนี้น่ะ
ตัวละร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะอ่ะ
ผ้าเนี่ยนะ
ร้อยเก้าเก้า
ไมโคร
ไมโคร
ไมโครบี
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อแถวใหม่ลืมถ่ายรูป
แบบเป็น
ผ้าไมโครบีครับบอกเลย
เสียงยังไง
มองกล้องนี้นะฮะมองกล้องนี้นะหนึ่ง
ไลค์ไลค์กดไลค์
สองสามนี่
ต้องใครจะเข้าไปสวยมากเลยเนี่ย
เกี่ยวแห้งหมด
อ้าวแล้วพี่ระวัตล่ะ
เออ
พี่ยาย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เดินไปเดินมาสายรอบแล้ว
แล้วเสือเสือจะพูดอะไรเมื่อกี้เสือจะพูดอะไรเสื้ออะไรนี้
ไมโครบี
ไมโครบี
เป็นผ้าไมโครบี
ชอบชอบ
คือแบบแบบมันเย็นสบายหรือว่าไง
ใส่สบาย
ใส่สบาย
ไม่หกไม่ยืด
ตัวเท่าไหร่คะดาด้าตัวเท่าไหร่
ไม่ยับ
ตัวเท่าไหร่เสื้อตัวนี้ร้อยเก้าเก้า
พี่เสือไซส์อะไรนะครับ
ท่านไหนที่ตัด
มีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง
มีสีเหลืองสี
สมาร์ท
น้ำเงิน
จะใส่ไซส์ไหน
อ่า
ไซส์ L สมาร์ท
ได้
อ่า
ต่อไปก็จะมีเจ็ดสีนะคะ
XL
สั่งจองได้นะคะ
L
ดาด้าก็จะเอาทั้งเจ็ดสีนะคะ
L โอ้โห
XL ค่ะ
ได้
แปดสี
ถ้าใครคิดว่าน้ำหนักตัวเอง
ใส่
ไซส์ไหนให้ดู
ทำไมเหรอ
ให้ดูยูทูบเบอร์ตาม
ครับผมประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยว
ไซส์ไหนได้
เดี๋ยวเราไปลอง
แปดสีเสือ
อ่ะโอเคค่ะสำหรับเสื้อนี้นะเราต้องขอบคุณลุงป้าเดี๋ยวเราขอบคุณพร้อมกันนะคะ
ขอบคุณ
ขอให้บริษัทมนโอมเจริญรุ่งเรื
เรื่
ขอให้เดือนนี้ขายได้หนึ่งหมื่นตัว
ผลิตภัณฑ์ไหมเนี่ย
โรงงาน
ดีครับผม
โอ้ยตายแล้ว
โอเคค่ะอุ้ยสวยมากเลยยืนอ่ะ คือโทรศัพท์มันสวยมากเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแต่แต่เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใครใส่เสื้อนี้แล้วทั้งสวยทั้งหล่อแล้วนะ
จะได้
ถ้าใครได้ใส่นะคะ สวยแน่ค่ะ สวยจริงๆหล่อจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขึ้นจริงๆดู
สวัสดีค่ะ